หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อชาติ
สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวในรายการนทพ.พัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ และทางสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับ ในวันนี้นะครับมาติดตามข่าวภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดผู้แทนหน่วยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสมพระเกียรติณ ลานอเนกประสงค์เชิงสะพานเทพหัสดินตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา และนี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาประจำวันนี้ครับติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
เราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง